สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 206 นะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีพระมาให้พี่ได้ชมได้สะสมกันอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ ราคาแบ่งปันนะคะ พี่ราคาหลักร้อยนะคะ สนใจองค์ไหน มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อของเรา เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะคะ ไลน์ ID นะคะ BBIW999 นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0629367821 นะคะ พี่ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ ช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาชมองค์แรกเลยแล้วกันนะคะพี่ สนใจองค์ไหนก็ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะพี่นะเพื่อความชัดเจนนะคะ องค์แรกนะคะ อันนี้จะเป็นพระผงหลวงปู่เผือกนะคะ พี่อันนี้จะเป็นพิมพ์ขุสะเล็กนะคะ อยู่ในเลี่ยมกรอบเก่า จะอยู่ในเลี่ยมกรอบเก่าๆนะคะ พี่นี่อยู่ในเลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นพระผงหลวงปู่เผือก พิมพ์ขุสะเล็กนะคะ พี่เป็นพิมพ์ขุสะเล็กนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์นะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณแบบนี้เลยนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ อันนี้ เป็นพระสมเด็จวัดเกตนะคะ พี่อันนี้จะลงรักปิดทองเก่ามานะคะ พี่สภาพเนื้อแตกรอยร้านแบบนี้เลย สวยสมบูรณ์เนื้อแก่งๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ นี่สภาพนะคะ เป็นพิมพ์7ชั้นนะคะ พี่ สภาพเนื้อแก่งๆแบบนี้เลยนะพี่นะ สมเด็จวัดเกตนะคะ พี่จะลงรักปิดทองเก่ามานะคะ พี่องค์นี้ ลงรักปิดทองเก่ามานะคะ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้800 บาท สนใจขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะพี่นะ เพื่อความชัดเจนนะคะ พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ พี่พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ ต่อไปอันนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นปิดตาปู่เอี่ยมนะคะ อันนี้จะพร้อมหมากทุยนะคะ พี่พร้อมหมากทุย จะมีหมากทุยอยู่ใน ครบชุดแบบนี้เลยนะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมนะคะ นี่ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ลงรักออกดำๆแบบนี้เลยนะพี่นะ พร้อมหมากทุยนะคะ พร้อมหมากทุยของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่ครบชุดแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะ พี่เลี่ยมเก่าๆขุ่นๆแบบนี้นะคะ พี่ด้านหลังนะคะ นี่อยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะคะ พี่ปิดตาปู่เอี่ยมพร้อมหมากทุยนะคะ เปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้ 1,200 บาท เลี่ยมเก่าโบราณแบบนี้เลยนะพี่นะเลี่ยมเก่าโบราณแบบนี้เลยนะคะต่อไปนะคะจะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อพรหมนะคะพี่เป็นรูปหล่อโบราณนะคะของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่ นี่ใบหน้าใบตานะคะสวยคมชัดนะคะพี่ ใบหน้าใบตา สวยคมชัดแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้800บาท รูปหล่อของหลวงพ่อพรหมนะคะพี่เปิดราคาไว้800บาทนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะต่อไปอันนี้จะเป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่ จะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะอยู่ในเลี่ยมขอบเก่าๆแบบนี้เลย เป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่ จะมีค่าปลาดำติดอยู่นะคะด้านหลังนะคะพี่จะเป็นรูปหัวใจนะคะ อยู่ในเลี่ยมขอบเก่าๆแบบนี้นะคะพี่เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่พระผงสุพรรณนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นพระปิดตาอันนี้จะเป็นพระปิดตาลงรักลงทองเก่านะคะพี่ เป็นพระปิดตานะคะนี่ ลงรักปิดทองเก่ามานะคะ จะลงรักปิดทองเก่ามานะคะพี่เป็นพระปิดตา องค์นี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้700บาทขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะพี่นะเพื่อความชัดเจนนะคะพระตรงตามรูปแน่นอน องค์นี้จะเป็นเหรียญนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่เลี่ยมขอบเลี่ยมจับขอบเก่านะคะพี่เลี่ยมจับขอบเก่านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะเป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บบ้านๆเลยนะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะนี่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะพี่เลี่ยมจับขอบเก่าแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมจับขอบเก่าแบบนี้เลยนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะเปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้700บาท ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้จะเป็นเหรียญ เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เผือก วัดสาลีโขนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขนะคะพี่ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขนะคะพี่ เส้นสายลายยันต์อักษรอักขระนะคะพี่คมชัดนะคะใบหน้าใบตา ชัดเจนแบบนี้เลยนะพี่นะชัดเจนเลยนะคะ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขนะคะ เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เหรียญนี้เปิดราคาไว้700บาท เหรียญหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขนะคะเปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้จะเป็นพระปิดตา เป็นพระปิดตาแข้ง ปิดตาหลวงปู่จีนนะคะพี่เป็นปิดตาพิมพ์ใหญ่นะคะของหลวงปู่จีนวัดท่าราชนะคะพี่ ปิดตาหลวงปู่จีนวัดท่าราชนะคะอันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะพี่เป็นพิมพ์ใหญ่ เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ปิดตาหลวงปู่จีนนะคะเปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะเปิดราคาไว้700บาท ต่อไปนะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะองค์นี้ สภาพเนื้อว่านแห้งเก่าแบบนี้เลยนะคะพี่สภาพเนื้อว่านแห้งเก่าแบบนี้เลยนี่ หลวงปู่ทวดนะคะเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะสภาพสวยสมบูรณ์นะพี่นะ สภาพสวยสมบูรณ์นะคะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ เปิดราคาไว้นะคะ600บาทนะคะพี่หลวงปู่ทวดเปิดราคาไว้600บาท ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเงินนะคะพี่เลี่ยมเงินนะคะอันนี้จะเลี่ยมเงินแท้นะคะพี่ เป็นเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรนะคะปี2460นะคะสภาพสวยเลยนะพี่นะสวยสมบูรณ์เลยนะคะพี่นี่อยู่ในเลี่ยมเงินสวยๆแบบนี้นะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเงินสวยๆแบบนี้เลย นี่เป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะพี่นะ ปี2460นะคะพี่เป็นเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธร อยู่ในเลี่ยมเงินนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเงินนะคะ สภาพเหรียญนี่สวยสมบูรณ์นะพี่นะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมเงินนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเงินเก่านะคะเปิดราคาไว้ 3,000 บาทนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะเลี่ยมขอบเงินเก่านะคะพี่เปิดราคาไว้ 3,000 บาทนะคะ อยู่ในเลี่ยมเงินนะพี่นะเลี่ยมเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะพร้อมใช้งานนะคะเปิดราคาไว้ 3,000 บาทนะคะพี่ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะสนใจ โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะพี่ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอันนี้จะเป็นหล่อโบราณนางกวักนะคะของหลวงพ่อเดิม เป็นหล่อโบราณนางกวักของหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นหล่อโบราณนางกวักของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้600บาท เปิดราคาไว้600บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้600บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นพระสมเด็จเก่าอันนี้ จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะพี่ เป็นพระสมเด็จเก่านะคะองค์นี้จะมีคราบกุคราบเก่านะคะ คราบไข่นะคะติดอยู่นะพี่นะ สมเด็จเก่านะคะองค์นี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้700บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นพระปิดตาอันนี้จะเป็นปิดตาหลังแบบของหลวงพ่อแก้วนะคะ เลี่ยมขอบเงินเลี่ยมขอบเก่านะคะพี่เลี่ยมขอบเก่า เลี่ยมจับขอบเก่าแบบนี้นะคะปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะคะลงรักปิดทองนะคะ สภาพเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะสภาพเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลี่ยมขอบเก่าแบบนี้นะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าเดิมๆนะคะพี่เปิดราคาไว้800บาทนะคะ เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะเลี่ยมเก่านะคะเปิด800บาทนะคะพี่800บาทต่อไปนะคะจะเป็นซุ้มกอ อันนี้จะเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะคะพี่เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่สภาพเนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยนะพี่นะ สภาพเนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยนะคะพี่ซุ้มกอนะคะนี่เนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลย เนื้อดินหนึบหนับแบบนี้เลยนะคะพี่เนื้อดินหนึบหนับแบบนี้เลยนะคะซุ้มกอนะคะ เนื้อดินหนึบหนับแบบนี้เลยนะคะกระหนกสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ องค์นี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้700บาท ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะอยู่ใน เลี่ยมขอบเก่าแบบนี้นะคะพี่เลี่ยมจับขอบเก่าแบบนี้นะคะนี่ เลี่ยมพลาสติกขอบเก่าๆแบบนี้นะคะพี่เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะเป็นเหรียญ ตึงๆคมชัดนะคะพี่นี่ใบหน้าใบตาท่านนะคะ ชัดเจนนะคะพี่ชัดเจน ด้านหลังจะเป็นรูป เป็นรูปใบโพนะคะพี่เป็นรูปใบโพแบบนี้นะคะเปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะเปิดราคาไว้800 บาท ต่อไปนะคะจะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเดิม เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่เป็นรูปหล่อโบราณเก่านะคะ นี่ คราบเขียวๆดำๆติดอยู่ชัดเจนนะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณนะคะเก่าๆนะคะพี่เดิมๆเลยนะคะสวยเดิมๆเปิดราคาไว้900 บาทนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะเปิดราคาไว้900 บาท ต่อไปนะคะจะเป็นปิดตานี่จะเป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะคะ อันนี้จะลงรักเก่านะคะพี่ลงรักเก่าๆมานะคะ จะมีคราบดินติดอยู่นะพี่นะคราบกุคราบเก่านะคะคราบดินติดอยู่ ชัดเจนเลยนะพี่นะนี่ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้700 บาทนะคะพี่ปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วเปิดราคาไว้700 บาทนะคะต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นหน้าทองนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นหน้าทองนะคะอันนี้จะหน้าทองแบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญสภาพสวยนะคะพี่ เป็นเหรียญสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่เก่าเดิมๆนะคะเป็นเหรียญหน้าทองของหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าสภาพสวยเดิมๆนะคะพี่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าสภาพสวยเดิมๆนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกั่นหน้าทอง เปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้800 บาท ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้จะเป็นหลวงพ่อปานนะคะพี่ จะเป็นหลวงพ่อปาน ทรงครุฑนะคะอันนี้จะลงรักปิดทองเก่านะคะพี่ จะลงรักปิดทองเก่ามานะคะหลวงพ่อปานทรงครุฑ นี่จะลงรักปิดทองเก่ามานะคะพี่พ่อปานทรงครุฑนะคะ สภาพเนื้อดินแห้งๆเลยนะพี่นะสภาพเนื้อดินแห้งๆรักแห้งๆแบบนี้นะคะ เปิดราคาไว้นะคะ 1,000 บาทนะคะพ่อปานทรงครุฑนะคะลงรักปิดทองเก่าเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่สนใจองค์ไหน โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะพี่ช่องทางการติดต่อกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเพิ่มเพื่อนใต้คอมเมนต์ได้เลยจะมีลิงก์เพิ่มเพื่อนอยู่นะคะ ต่ออันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะอันนี้ จะมีคราบกุเก่าติดอยู่นะคะพี่สมเด็จบางขุนพรหมนะคะ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะพี่จะมีคราบกุเก่าติดอยู่ ชัดเจนนะคะพี่คราบกุเก่าติดอยู่นะคะด้านหลังจะมีปั๊มตา มีปั๊มตานะคะพี่ด้านหลังนะคะนี่จะมี คราบกุคราบเก่าติดอยู่แบบนี้เลยนะคะพี่พาตรงตามรูปแน่นอน องค์นี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่สมเด็จบางขุนพรหมนะคะ เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่สนใจขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะจ่ายเงินหน้าบ้านกับพนักงานส่งได้เลยนะคะพี่ขอคนพร้อมรับ อันนี้จะเป็นพระกิ่งอุปคุตนะคะพี่เป็นพระเก่าโบราณนะคะพี่เป็นพระเก่าโบราณ เป็นพระกิ่งอุปคุตนะคะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติก นี่เป็นพระกิ่งอุปคุตถือดอกบัวนะคะ เป็นพระเก่าโบราณนะคะพี่เป็นพระเก่าโบราณ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้800บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่เป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำนะคะพี่ เป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะคะองค์นี้ เป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะคะหลวงปู่ทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำนะคะสภาพสวยๆเลยเนื้อออกทองแดงทองแดงเลยนะคะพี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะหลวงปู่ทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำ เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะพี่เพื่อความชัดเจนนะคะพาตรงตามรูปทุกองค์นะคะพี่ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะสนใจ องค์ไหนนะคะพี่ทักไลน์มาได้เลยนะคะช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ กดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะพี่นะลิงก์เพิ่มเพื่อนนะคะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ พิมพ์ปั๊มซ้ำนะคะเปิดราคาไว้ 1,000 บาท ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติก อยู่ในเลี่ยมพลาสติกสวยๆเลยนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่จะมีคราบกุคราบเก่าคราบดินติดอยู่นะคะพี่ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะพี่สมเด็จพิมพ์เส้นด้าย อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะสภาพสวยสมบูรณ์นะคะพี่เปิดราคาไว้นะคะ700บาทนะคะพี่สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเปิดราคาไว้700บาทนะคะต่อไปนะคะไปกันต่อ อันนี้จะเป็นพระนางพญานะพี่นะเป็นพระนางพญา อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะคะนี่สภาพเนื้อดินชัดเจนนะคะพี่ สภาพเนื้อดินนะคะชัดเจนเลยนะคะพี่นางพญานะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินเก่าแห้งสภาพ เนื้อดินมันๆหนึบหนับแบบนี้เลยนะพี่นะพระนางพญานะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะคะพี่เอาไป800บาทพอนะคะพี่พระนางพญา เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่ ต่อไปนะคะไปกันต่อนะคะอันนี้จะเป็น รูปหล่อโบราณนะคะอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ อวบๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ สภาพผิวออกเนื้อออกทองๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ เป็นรูปหล่อโบราณของหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา องค์นี้เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้800บาท ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะพี่เพื่อความชัดเจนนะคะพระตรงตามรูปทุกองค์นะคะพี่พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่สภาพเนื้อเก่งๆเลยนะคะพี่องค์นี้ จะเห็นเนื้อมวลสารชัดเจนนะคะพี่จะเห็นเนื้อมวลสารชัดเจนเลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะสภาพเนื้อแก่งๆเลยนะคะพี่สภาพเนื้อแก่งๆแบบนี้เลยนี่ เห็นเนื้อมวลสารชัดเจนนะคะองค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้700บาท เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่สมเด็จเก่าองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่ ต่อไปนะคะไปกันต่อนะคะพี่อันนี้จะเป็นปิดตาปู่ยิ้มนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะอันนี้จะเห็นเนื้อเก่าๆเลยนะคะพี่ จะเห็นเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะปิดตาปู่ยิ้มนะคะพี่วัดหนองบัว จะเห็นเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ปิดตาปู่ยิ้มนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้600บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้600บาท ปิดตาปู่ยิ้มนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้จะเป็นจอบเล็กหล่อโบราณนะคะพี่สภาพสวยๆแบบนี้เลย นี่เป็นจอบเล็กหล่อโบราณของหลวงพ่อเงินนะคะพี่เป็นจอบเล็กสภาพสวยเลยนะคะพี่ สวยเดิมๆเลยนะคะนี่จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่สวยเดิมๆเลย จอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะพี่เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เอาไป700บาท จอบเล็กตรงนี้นะคะสวยๆแบบนี้นะคะพี่สวยเดิมๆนะคะ700บาทนะคะพี่ ไปกันต่อนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำอันนี้จะมีผ้ายันนะคะพี่มีผ้ายันอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ จะมีผ้ายันอยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะพี่สีแดงๆแบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่พร้อมผ้ายันนะคะเป็นเหรียญเปียกทองนะคะพี่เป็นเหรียญเปียกทอง เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ จะมีผ้ายันติดอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่นี่พร้อมผ้ายันนะคะ พร้อมผ้ายันท่านเลยนะคะพี่นี่ พร้อมผ้ายันท่านเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำพร้อมผ้ายันหรือพระพร้อมผ้ายันหลวงพ่อฤาษีนะคะ พร้อมผ้ายันของหลวงพ่อเลยนะพี่นะ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำพร้อมผ้ายันท่านนะคะ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่ต่อไปนะคะจะเป็นปั๊มครึ่งซี่ของหลวงพ่อพรหม อันนี้จะเป็นปั๊มครึ่งซี่ของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ สภาพเก่าเก็บเลยนะพี่นะสภาพเก่าเก็บเดิมๆนะคะพี่นี่เก่าเก็บบนหิ้งเลยนะพี่นะ สภาพเก่าเก็บบนหิ้งเลยนะคะพี่ปั๊มครึ่งซี่ของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะนี่ สภาพเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ เก่าๆแบบนี้นี่หายากนะพี่หายากเลย ปั๊มครึ่งซีกนะคะของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่เปิดราคาไว้700 บาทนะคะพี่เอาไป700 บาทพอ ไปกันต่อนะคะจะเป็นเหรียญอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดง เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะปี03นะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกสวยๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญนี่สวยชัดเจนสมบูรณ์เลยนะพี่นะนี่ สภาพเหรียญนี่สวยสมบูรณ์คมชัดนะคะนี่เหรียญหลวงพ่อแดงปี03นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกสวยๆสมบูรณ์แบบนี้นะคะ อยู่ในเลี่ยมสวยๆสมบูรณ์แบบนี้เลยนะพี่นะนี่เหรียญตึงคม ชัดสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะพี่เอาไป800 บาทพอนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อแดง เปิดราคาไว้800 บาทนะคะต่อไปนะคะจะเป็นสมเด็จ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะพี่สภาพใช้นะคะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่สภาพใช้นะคะ สภาพเนื้อปุปุแบบนี้เลยนะคะพี่สภาพเนื้อแตกรอยราน เนื้อปุปุแบบนี้เลยนะคะนี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ สภาพเนื้อแตกรอยรานแบบนี้เลยนะคะ พี่นี่เนื้อปุๆแบบนี้นะคะ สวยเลยนะพี่นะ สภาพสวยเก่าๆเลยนะคะ พี่สวยเก่าๆเดิมๆนะคะ เปิดราคาไว้700บาทนะคะ พี่สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ เปิดราคาไว้700บาท ไปกันต่อนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นจปรนะคะ ปี13นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณเลย อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณเลยนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นจปรนะคะ ปี13นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่า นี่มีเส้นมี ลายเซ็นของท่านด้วยนะคะ พี่นี่ชัดเจนเลยนะคะ หูจมูกปากชัดเจนนะคะ พี่เส้นสายลายยันคมชัดเหรียญสภาพตึงสวย สวยสมบูรณ์เลยนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมเงินเลี่ยมเก่าๆนะคะ พี่เลี่ยมเก่า เลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่หลวงพ่อแดงรุ่นจปรนะคะ เปิดราคาไว้700บาทนะคะ พี่700บาทพอนะคะ พี่ส่งฟรีนะคะ700บาทส่งฟรี ไปกันต่อนะคะ องค์สุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานปี12นะคะปี21นะคะ พี่ปี21หลังหนุมานปี21นะคะ พี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ หลังหนุมานปี21นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะ พี่นี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะคะ นี่เลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมเก่าโบราณนะคะ พี่หลังหนุมานปี21นะคะ หลังหนุมานปี21นะพี่นะ นี่ สวยสมบูรณ์นะคะ พี่เป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์เก่าเดิมๆนะคะ เหรียญสภาพเก่าเดิมๆเลยนะคะ พี่เปิดราคาไว้700บาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ หลังหนุมานปี21เปิดราคาไว้700บาทนะคะ สนใจองค์ไหนนะพี่นะขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆ FC นะคะ ที่เข้ามาชมจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ